นั่นหมายความว่า กรรมใด ที่ทำมาแล้ว ในอดีตแม้กรรมนั้นจะส่งผลให้ได้รับความสุข แต่สุขนั้นเป็นสุขแท้ไหม ก็เป็นสุขอยู่แค่ชาติสองชาติแล้วก็กลับเป็นทุกข์อีก เพราะบางชาติทำความดี แต่บางชาติไปเกิดในตระกูลนายพราน ถึงไม่อยากทำความชั่วนายพรานเขาคิดว่าการฆ่าสัตว์เป็นบาปไหม เขาคิดว่าฆ่าสัตว์เก่งกลายเป็นบุญด้วยซ้ำ เพราะเป็นอาชีพของนายพรานเป็นอยู่ในตระกูลของมิจฉาทิฏฐิ เราก็เหมือนกัน แม้ชาตินี้เราเกิดมาในตระกูลของชาวพุทธนะครับ แต่ถ้าเกิดชาติต่อๆไปเราเกิดในตระกูลของ ชาวประมง การที่ชาวประมงขี้เกียจไม่ยอมไปจับสัตว์น้ำนั่นแหละเป็นบาปของชาวประมงด้วยซ้ำนะครับ ฉะนั้น หากยังต้องเกิดอีก แม้จะได้รับสุขนะครับแต่ หนีทุกข์ไปไม่พ้น เมื่อพระองค์เห็นแจ้ง ตรงนี้แล้วว่า กรรมดี ทำมาหมดแล้ว กรรมชั่วก็เผลอหลงทำไปแล้ว ซึ่งเมื่อเห็นเช่นนั้นแล้วกรรมชั่ว พระองค์ก็จะไม่ทำแน่นอนนะครับ จะทำแต่กรรมดี แต่เห็นชัดแล้วว่าแม้ตั้งใจทำแต่กรรมดีแต่ด้วยความประมาทที่ยังมีโลภโกรธหลงภายในจิตก็ย่อมเผลอไปทำชั่ว เอาจนได้ แม้จะเกิดเป็นพรหมมีความสุขแล้วแต่สุดท้าย ก็ต้องหมดกำลังฌานและมีโอกาสพลาดพลั้งไปตกนรกได้อีก ตรงนี้ในพระไตรปิฎกตรัสไว้ชัดเจนอยู่ที่หนึ่ง เรื่องนี้อาตมาก็เพิ่งอ่านเจอเมื่อสัก 2-3 ปีก่อนนี่เอง ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าใช้พระนักขาใช้ปลายเล็บโยม จิกลงไปในพื้นทราย แล้วตรัสถามพระภิกษุว่าภิกษุทั้งหลาย จำนวนฝุ่นทรายที่เล็บกับฝุ่นทรายทั้งผืนปฐพีอย่างไหนมากกว่ากัน โยมลองช่วยตอบดูสมมติว่าเป็นพระสมัยนั้นนะ ฝุ่นทรายที่เล็บมันสัก 1,000 เม็ดได้นะ แต่ฝุ่นทรายทั้งผืนปฐพีอยู่ มันกี่แสนแสนล้านกี่ล้านล้านอ่ะ เทียบไม่ได้เลย พระพุทธเจ้าตรัสว่า เทพทั้งหลาย และพระองค์ก็เอ่ยว่าเวหัพพลาเทพ อาตมาก็งงเหมือนกันนะ เวหัพพลาเทพเนี่ยมันเทวดาชั้นไหนเนี่ย เทวดามีอะไรครับชั้นจาตุม ดาวดึงยามาดุสิตนิมมาอา นดีปรนิมมิตวสวดีแล้วเวหัพพลามันชั้นไหนเนี่ย โอ้เวหัพพลานี้ไม่ใช่เทวดานะเป็นพรหมนะ เป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น เทพเหล่านี้เมื่อเคลื่อนจากภพของตนแล้ว จะมีโอกาสเกิดเป็นพรหมอีกเกิดเป็นเทวดาอีกมีจำนวนเท่า ฝุ่นทรายที่เล็บครับ เทวดาพรหมเทพนอกนั้น เมื่อเคลื่อนจากภพของตนแล้วไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างไปเปรตสุรกายบ้างตกนรกบ้างเทียบเท่ากับฝุ่นทรายทั้งผืน ปฐพี โยมลองคิดดูนะ แม้แต่พรหมแม้แต่เทวดาที่เรากราบไหว้นะมีโอกาสเกิดเป็นพรหมอีกยังเท่าปลายเล็บนะ และมนุษย์อย่างเราจะเหลืออะไรอยู่ ขนาดพรหมเทวดาที่เรากราบไหว้นะตกนรกกันแบบ ขนาดนั้นนะ และมนุษย์อย่างเราจะเหลืออะไร เมื่อพระองค์เห็นความจริงตรงนี้นะครับว่าทำความดี ได้เสวยสุขจริง ได้ขึ้นสวรรค์จริงได้เกิดมีฐานะร่ำรวยจริง แต่รวยได้กี่ปี ขึ้นสวรรค์สุขอยู่ตลอดกาลไหม ก็ไม่ตลอดกาลและสุดท้ายก็ต้อง มาตกนรกได้อีกเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานได้อีก พระองค์จึงรู้ชัดว่า กรรม ดีกรรมชั่ว พระองค์ทำมาหมดแล้วในอดีต นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าพูดถึงเรื่องกรรมเนี่ย โยมอาจจะสงสัยนะ แม้แต่อาตมาก็สงสัยเหมือนกันนะ ว่าทำไมพระเวลาสอนกรรมฐานชอบพูดเรื่องกรรมนะ และทำไมที่นี่สอน เวลาปวดให้ เขากำหนดปวดหนอปวดหนอปวดหนอที่อื่นเขาไม่ได้สอนแบบนี้นะ ที่อื่นเขาให้นั่งสมาธิเย็นเย็นสบายนิ่งไปแต่ที่นี่ปวดก็ไปกำหนดปวดหนอปวดหนอก็นี่ปวดใหญ่เลยนะซาดิสเลยจริงนะที่นี่เนี่ย หลายคนคิดอย่างนั้นนะครับอาตมาก็เคยคิดนะ เอ๊ะทำไมเวลาเจ็บปวดมันต้องคลายต้องขยับบ้างสิแต่นี่ครูบาจะให้หมดปวดหนอปวดหนอมันยิ่งปวดเป็นร้อยเท่าพันเท่าเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้น แล้วบอกว่าเป็นกรรม ถ้าเป็นกรรมเราก็อย่าไปรับกรรมมันทีแล้วก็หนีไปสิก็ลุกขึ้นขยับบ้างสิจะได้หายกรรม หายเจ็บหายปวดนะนี่ไปนั่งชดใช้กรรมทำไมถ้าเกิดฉลาดเราก็ต้องเลี่ยงกรรมสินะครับ ไม่ยาก ก่อนจะตรัสรู้นะ พระโพธิสัตว์ ทำอะไรก่อนครับก่อนจะบรรลุธรรม ออกบวชแล้วบรรลุธรรมเลยไหม ไม่บรรลุธรรมเลยนะครับพระองค์ไป ทรมาน ร่างกายจิตใจ กี่ปีครับ6 ปีแล้วบรรลุธรรมไหม ไม่บรรลุนะครับ พระองค์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะบรรลุธรรมอย่างไรนะไปนั่งสมาธิจนได้สมาบัติ8แล้วนะครับ ไม่บรรลุ ตอนนั่งเข้าสู่สัญญาเนวสัญญา เนวสัญญานาสัญญายตนะฌานนะดับสัญญาเนี่ย ก็นิ่งไม่คิดอะไรนะ แต่พอออกมาปุ๊บก็คิดถึงลูกคิดถึงวังคิดถึงญาติพี่น้องก็ยังกลุ้มอยู่เอ๊ยยังไงนี่ ก็เลยมาฝึกเองดีกว่า ทดลองนะครับ เราเป็นทุกข์ก็เพราะว่าร่างกายเนี่ยมันเป็นทุกข์ฉะนั้น ต้องทรมานร่างกาย ใช้ลิ้นดันเพดานอยู่ ดันจนเหงื่อออกหูอื้อนะครับ ทุกข์ทรมาน เราเป็นแบบนั้นไหม เราไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะเราไม่ได้ที่ว่ากลั้นลมหายใจ พระองค์นี่ ทำแบบอัดอั้นนะครับอั้นให้เหมือนกับลมมันอัดมากๆให้กายแตกไปเลยนะครับกิเลสจะได้หมด ทำแล้ว อึดอัดนะครับอึดอัดทุกข์ทรมาน แต่ก็ไม่ถอยเพราะหวังว่าเมื่อทุกข์ทรมานแล้วจะทำให้กิเลสหลุดไปด้วย ทำไปทำไปก็ หมดแรงนะครับ สลบแล้วตื่นขึ้นมายังไม่ตาย ถ้าเกิดเป็นเราอะ สำนักนี้สอนว่าให้ใช้ลิ้นดันเพดาน ทำให้หูอื้อให้เหงื่อออกทางจักแร้ทั้งสองข้างกำหนดไปกำหนดไปกายมันตึง มันเหมือนลูกโป่งแน่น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  มันระเบิดโผล่สลบไป ตื่นขึ้นมา โยมจะอยู่ต่อไหม ทำแค่ครึ่งวันแค่นั้นแหละโยม ไม่เอาแล้ว โชคดีนะไม่ตายถ้าทำต่อตายแน่ ครึ่งวันหนีกลับกันเป็นแถว พระโพธิสัตว์ ทำอยู่กี่วันครับ2 ปีครับ เรานี่ทำแบบนี้ถลบสักครั้งหนึ่งโอ้ไม่เอาแล้วกลัวตาย หนีกลับ เดี๋ยวแต่โยมแม่แต่มาก็ไม่เอานะหนีกลับแน่ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ แต่นี่ทำอยู่2 ปี ไม่ บรรลุอะไรเลยเป็นไม่ดีกว่า เหมือนกับว่ามันตายช้าไปว่างั้นนะ กลั้นลมหายใจดีกว่า องค์เอาใหม่กลั้นลมหายใจทีนี้กลั้น จนหูอื้อนะครับกลั้นไปกลั้นไปสลบนะครับสลบ ตื่นขึ้นมาไม่ตาย ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยตายไปแล้วนะครับเนื่องด้วยจากบารมีที่พระองค์สะสมมานั้นนะรักษาเอาไว้ ไม่ตาย ถ้าเกิดเป็นเราก็คงไม่เหลือนะนี่ขนาดเจ็บขานิดหน่อยนี่ยัง เข้าห้องน้ำครั้งแล้วครั้งเล่านะ ครับไอ้นั้นหูอื้อสลบเลยมา ไม่ตาย ก็ทำใหม่ ไม่ตายอีกก็ทำใหม่ไม่ตายอีกก็ทำใหม่นะครับ คนเรา ไม่หายใจสักกี่นาทีโยมตาย5 นาทีนี่ก็ตายได้แล้วนะ นี่ทำอยู่2 ปีครับ2 ปี ทีนี้ก็ยังไม่ตายอีกนะครับกิเลสก็ไม่หลุดตายก็ไม่ตายกิเลสก็ไม่หลุดเอาใหม่ สงสัยว่ากิเลสมันอยู่ตามเนื้อตามตัวเราต้องทำให้ เนื้อตัวเรามันเหี่ยวแห้ง กิเลสจะได้หลุด ฟังตรงนี้เนี่ยโยมพอได้คิดไหม พระโพธิสัตว์คือใครครับ คือผู้ที่มีบุญบารมีพร้อมที่จะบรรลุธรรมแล้ว คลอดจากท้องแม่ประสูติจากท้องแม่จากครรภ์มารดาบรรลุเลยไหม ถ้าจะเทียบนะเรา ตอนนี้กับพระโพธิสัตว์ตอนนั้นใครมีบุญวาสนามากกว่ากัน โยมลองคิดดูนะ พระโพธิสัตว์ผู้บำเพ็ญบุญบารมีเพื่อจะบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เรานี่เปรียบได้กับเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวเทียบกับภูเขาสีเนรุ เราบุญบารมีนิดหน่อยพระโพธิสัตว์ บุญบารมีเยอะแยะมหาศาลแต่พระองค์ออกจากครรภ์มารดาก็ไม่ได้บรรลุ พระองค์ถึงขั้นที่ว่าออกจากวังมานั่งสมาธิ บำเพ็ญ ภาวนา ตอนแรก กลั้นลม ใช้ลิ้น ดันเพดาน2 ปีก็ไม่บรรลุ กลั้นลมหายใจ2 ปีก็ไม่บรรลุ ลองคิดดูว่าพระองค์ทำอะไรอยู่เนี่ย ลองผิดลองถูกอยู่ เพราะไม่มีใครสอน นะครับ ผู้มีบุญวาสนาลองผิดลองถูก2 ปี มันน่าคิดตรง ลองผิดลองถูกนะครับ หลายปี สุดท้าย ก็มา อดอาหาร ฉันวันละน้อยๆนะครับ ทีนี้น้อยๆแล้วอาหารที่ชาวบ้านนำมาให้เนี่ยเขาใช้หยาดเหงื่อและ แรงงานและ แรงงานแลก มาด้วยกิเลสของชาวบ้านไม่บริสุทธิ์ เราต้องทานอาหารที่บริสุทธิ์ ที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากกิเลส และมันคืออะไรเร็ว ก็คิดไปคิดไปอ๋อ ต้องเป็นอาหารที่ ไม่มีเจ้าของเขาไม่เอาแล้ว แต่ต้องไม่เกิดจากกิเลสนะ ข้าวปลาอาหารที่ชาวบ้านให้นี่ชาวบ้านเขาอุตส่าห์ใช้แรงงานมานะครับอย่างนั้น ไม่เอา ก็ไปอยู่ตามคอกวัวอยู่ คอกวัว โยมลองคิดดูนะว่า พระโพธิสัตว์ศาสดา ของเราเนี่ย เมื่อก่อนเป็นอะไรมาก่อนนะ เป็นหนุ่มที่เครารุงรังอยู่นะตัวผอมโซ มีผ้าขี้ริ้ว นิดๆหน่อยๆพันกายแล้วอยู่คลุกขี้วัวทั้งวัน ถ้าเกิดโยมเป็นเจ้าของวัวแล้วไปเห็นคนคนหนึ่ง หน้าตามอซอผอมโซ แล้ว มาเดินตามหลังลูกวัวอยู่ โยมจะคิดว่านี่คือใคร พูดตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อม อาตมาขอพูดว่าถ้าอาตมาไปเห็นอย่างนั้น ไอ้นี่มันบ้า คนบ้าเนี่ย แต่เราไม่กล้าพูด เพราะนั่นคือใครครับ นั่นคือว่าที่ศาสดา นั่นคือว่าที่พระพุทธเจ้า พระองค์เห็นว่าลูกวัวดื่มนมแม่ แล้วถ่ายมูลออกมา ไม่มีเจ้าของ พระองค์ก็เอามือไปรับ แล้วนำมากินมาฉัน ซึ่งอาตมาคิดว่าลูกวัวตัวนี้มันคงยังไม่กินหญ้านะ ถ้ากินหญ้าเป็นเรื่องใหญ่นะ ดื่มนมแม่แล้วก็ถ่ายออกมามูลก็ยังพอกินได้อยู่ ยังทานได้อยู่ ทานไปแล้วก็ไม่บรรลุอีก ก็ลดอาหารนะครับจนเหลือวันละเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียว จนผอมโซนะครับ ผอมโซ ทำเช่นนี้อยู่2 ปี รวมแล้วเป็นกี่ปีครับ6 ปี6 ปี สลบแล้วสลบอีกผอมโซ จนถึงขั้นที่ว่านั่ง นิ่งนะครับ มือลูบที่หน้าท้องเสียวถึงสันหลัง เพราะอะไร เพราะติดกันเลยแห้งติดกัน ถึงขนาดนั้นนะครับ เราเป็นอย่างนั้นไหม ไม่เป็นอย่างนั้น6 ปีนี้พระองค์บำเพ็ญเพียรใช่ไหม6 ปีนี้ไม่ใช่พระองค์ไม่ได้บำเพ็ญเพียรนะครับพระองค์ลองผิดลองถูก แต่ถามว่า6 ปีนั้นพระองค์ลองผิดลองถูกจริงหรือ อาจจะมาคิดว่าไม่ใช่นะ6 ปีนั้นพระโพธิสัตว์ไม่ได้ลองผิดลองถูกนะครับ พระองค์ลองผิดอย่างเดียวครับ ไม่มีถูกเลย ผิดอย่างเดียว มันน่าคิดตรงที่ว่า6 วันที่ผ่านมานี่ เรามาลองผิดลองถูกใช่ไหม ดุจเดียวกัน6 วันที่ผ่านมาเราไม่ได้มาลองผิดแม้แต่น้อยเลย เพราะอาตมาไม่ได้อ่านตำรามาสอนนะครับ ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่มาสอนนี่ไม่ได้อ่านตำรามาสอนโยมนะ ปวดมาเสร็จแล้วทั้งนั้นนะโยม <laughs> นะปวดมาก่อน ทุกข์มาก่อน แต่ทำไม7 วันกลับบ้านซะแล้วอ่ะ ทำไมไม่ไปหาที่ปฏิบัติต่อไปอ่ะ ลองนึกถึงองค์ศาสดาของเราดูนะครับ ว่าพระองค์นั้นลองผิดตลอด แต่6 ปีไม่กลับบ้านครับ และถามว่าถ้าพระโพธิสัตว์กลับบ้านกับเรากลับบ้านนี่บ้านใครน่าอยู่กว่ากันลองคิดดูสิ ฮะ เจ้าชายสิทธัตถะมีปราสาท3 ฤดูนะโยมนะ โหรทำนายนะครับว่าจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิปกครองโลกอ่ะ แสดงว่าพ่อนี่เตรียมทรัพย์สมบัติทหาร เพชรนิลจินดาไว้มหาศาลเลยนะครับเพื่อจะให้ลูกชาย เป็นพระเจ้าจักรพรรดิปกครองโลกตามคำทำนาย ฉะนั้น ระหว่างท่านกับเราเนี่ยใคร ต้องรีบกลับบ้านกว่ากัน แต่พระองค์กลับไม่คิดกลับเลย นะครับแต่เราเนี่ยนะ เรื่อยๆนะคิดเรื่อยๆเป็นระยะระยะ ต่างกันเหลือเกินนะ เพราะเรายังไม่เห็น ทุกข์มากพอนะครับ แต่พระองค์นั้นบุญบารมีและเห็นทุกข์จากชีวิตมากแล้ว ทีนี้6 ปีนั้นพระองค์ทุกข์ทรมาน ซึ่งหลายๆท่านบอกว่าเป็นการบำเพ็ญบารมี แต่ในคัมภีร์พุทธาประทานพระไตรปิฎกเล่มที่32บอกว่าพระองค์6 ปีนั้นทำอะไรครับ ชดใช้กรรมครับ พระโพธิสัตว์ แม้แต่ก่อนตรัสรู้ ยังต้องชดใช้กรรมเลยนะกรรมอะไร กรรมที่เคยไปพูดดูถูกพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านหนึ่งนะครับแล้วก็อีกที่จริงพระองค์นี่มีกรรมที่ชัดๆอยู่10 อย่างนะครับครั้งนั้น เหตุหนึ่งก็คือไปพูดดูถูกพระปัจเจกพุทธเจ้า ว่า อย่างท่านนะอาจจะบรรลุอะไรได้นะครับ จริงตอนนั้นนะพระท่านนั้นนะ บรรลุธรรมแล้วนะแต่ไปพูดดูถูกท่านว่าอย่างท่านเนะ อาจจะบรรลุธรรมอะไร อาจจะบรรลุธรรมอะไรได้นะครับแค่นี้เองนะครับ ก็เป็นเรื่อง ก็เนี่ยส่งผลมานะครับ ฉะนั้นนี่แหละครับ ทันทีที่เราลงมือปฏิบัติธรรมปฏิบัติวิปัสสนาเพื่อจะ พ้นไปจากทุกข์เนี่ย เจ้ากรรมนายเวรน่ะ เขาก็รู้สึกเหมือนเรากำลังจะหนีหนี้ ตามมาให้ ผลเต็มๆเลยนะครับ และเราท่านทั้งหลาย อาการเจ็บปวดเมื่อย ย่อมไม่ได้เกิดขึ้นจากบุญแน่นอนนะ ก็มาจากอกุศลกรรม ซึ่งเราก็ฟังกันมาว่ากรรมแก้ไม่ได้กรรมแก้ไม่ได้ กรรม แก้ไม่ได้แต่การเจ็บปวดเมื่อยเป็นวิบากกรรม วิบากกรรม น้ำในขัน เป็นน้ำเค็ม ทำอย่างไรน้ำในขันนั้นจึงจะไม่เค็ม ทำได้ไหม เกลือหนึ่งขัน เค็ม ทำอย่างไรเกลือหนึ่งขันจึงจะไม่รู้สึกเค็มเลย ทำได้ไหมโยม อยู่ที่ว่าจะทำไหม เกลือหนึ่งขัน ถ้าเทลงไป ในถังน้ำหนึ่งถัง หนึ่งถัง ถังน้ำนั้นจะเค็มไหม เค็มครับ แต่เอาถังน้ำนั้นเทลงไปแท้งน้ำ เค็มไหม ก็ยังเค็มๆอยู่นะ แต่ถ้าเอาถังน้ำนั้นเทลงไปในแม่น้ำ เค็มไหม ก็ไม่เค็มก็เหมือนกับเติมน้ำจืดลงไปมากๆๆๆเข้า นะครับแก้ได้ ตรงนี้ ก็เหมือนกัน วิบากกรรม ยังไงก็ต้องชดใช้แน่แต่จะชดใช้เมื่อไหร่ อันนี้อยู่ที่ว่ากรรมปัจจุบันจะมีกำลังแรงแค่ไหน นะครับ หากเรามาเจริญกรรมปัจจุบัน ให้ยิ่งด้วยสติสมาธิปัญญา ซึ่งทำให้มีกำลังกุศลมากกว่า ก็ย่อมจะให้ ผลแรงกว่าและทันปัจจุบันกว่านะครับ นี่ก็คือ สิ่งที่ เป็นแนวทางที่เราชาวพุทธจะพึงดำเนินไป พระโพธิสัตว์ แม้แต่พระองค์เองก็ต้องชดใช้กรรมฉะนั้นเราเอง ที่เจ็บปวดเมื่อยเทียบกับพระโพธิสัตว์6 ปีนั้น เราสลบสักกี่ครั้งยังสักครั้งยัง นะ ฉะนั้นเรานี่ถือว่ายังน้อยมากนะครับยังน้อยมาก แล้ว ตอนนี้กำหนดปวดหนอปวดหนอปวดหนอนั่ง1 ชั่วโมงครบก่อนจะออกกำหนดปวดดับใครถึงขั้นนั้นแล้วยกมือขึ้น ยกสูงๆนั่นหลายท่านนะครับประมาณ10 ท่าน ดับแล้ว อาการเจ็บปวดเมื่อยเกิดจากกรรมแต่กำหนดไปกำหนดไปปวดดับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าวิบากกรรมนั้นเราสามารถตัดละได้ไหม ถ้าวิบากกรรมตัดละไม่ได้กำหนดปวดหนอปวดหนอมันไม่ดับ แต่นี่มันดับแล้วนี่ นั่นแสดงว่ามันมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ตัดละสภาวะได้คืออะไร คือปัญญา ปัญญาเกิดจากอะไร เกิดจากสติสมาธิที่เรากำลังเจริญอยู่นี่แหละนะครับที่เราปวดหนอปวดหนอยังไม่หายเพราะอะไรเพราะปัญญายังน้อยปัญญายังน้อยเพราะอะไรเพราะสติสมาธิเรายังกำลังไม่มากพอนะครับก็ต้องฝึกให้มากขึ้น ฝึกให้มากขึ้นแต่เรามีเพื่อนที่ปฏิบัติร่วมกับเรา6วันที่ผ่านมา10กว่าท่านสามารถกำหนดจนอาการเบาหายไปได้แล้ว สิ่งเหล่านี้ก็เป็นประจักษ์พยานได้แม้แต่อาตมาเองตอนแรกก็ไม่เชื่อนะ แต่ไปฟังเพื่อนสอบอารมณ์นะครับคนน้นก็ ปวดหายนี่ปวดหายนั่งเย็นเบาสบาย เราก็ยังปวดอยู่ แต่เห็นว่า สิ่งเหล่านี้ ไม่ได้เขียนเฉพาะ ในตำราเพื่อนเราเจอแล้ว เราก็ มีหูมีตามีกายมีใจกินข้าว เหมือนกัน ก็ต้องลองดูนะครับแล้วก็ปฏิบัติจนดับได้ โยม ก็เหมือนกันลองดูนะครับหาเวลาปฏิบัติ ให้มากขึ้น